สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม We Bare Bears เอ่อ Polar Force นะฮะ เลเวลที่หกต่อจากคราวที่แล้วเลยนะฮะ <laughs> เราได้เจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ คราวนี้นะฮะ จะยืดยาวขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ Let's go play มาเลเวลหก อันนี้น่าจะเป็นตีไอ้พวก อ้าวไม่ใช่ โอเค แต่มีอาวุธถือว่าดี แต่ถึงจะมีอาวุธเราก็ยังไว้ใจใครไม่ได้ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าเราจะเจอหุ่นยนต์หมาอีกไหมนะครับ คือถ้าไม่จับจังหวะดีๆก็พลาดได้นั่นเอง ปึ๊บ จุ๊บ จุ๊บ นี่ นี่ อีกตัวหนึ่งมา นั่นไง มา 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 ปึ๊บ ปึ๊บ นี่แน่ อ่า พี่ฝึกมาแล้วไอ้น้อง <laughs> ความหัวร้อนนะครับ จะทำให้การเล่นเกมของเราดีขึ้น <laughs> ใครพูดไม่รู้แต่ผมคิดอย่างนี้แหละ <laughs> โอเค หกสิบตัว มา นี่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  อือหือ รัวๆ ปึ๊บ จึ๊บ นี่แน่ ปึ๊บ อย่าลุม อย่า โอ๊ย พลาดจนได้ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ เลเวลเจ็ดมา มีเด็บโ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 บตอนนี้มีอาวุธให้เราใช้สองฝั่งเลยนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าอาวุธมันจะ respawn ได้หรือเปล่านะครับ นี่เนี่ย ตอนนี้รัวๆได้ ถ้ามันอยู่ติดๆกันเราสามารถกดรัวๆได้นะครับ แต่ถ้ามันมีสองฝั่งไม่แนะนำให้กดรัวนะฮะ แล้วก็พวกที่มันหันหลังไปก็ไม่แนะนำให้กดรัวครับ เพราะว่าระหว่างที่เราแบบกดรัวๆเนี่ย มันอาจจะทำให้เราแบบต่อยต่อไม่ได้นั่นเอง และอาจจะถูกโจมตีได้ฮะ เนี่ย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  ผมเกือบละ ผมพลาดว่าแบบนี้บ่อยมากเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องใจเย็นๆแล้วก็ นี่ อุ๊ย โอเค ตอนนี้เหลือ สิบแปด ตัวสุดท้าย ผมไม่อยากเสีย ผมไม่อยากให้ เอ่อ ไอ้เจ้า force ของเรานะครับ พลังงานของเรา energy ของเรามันเหลือหนึ่งเลย เพราะว่าอยากเก็บไว้กันเผื่อเจอหุ่นยนต์หมานะฮะ หุ่นยนต์หมาโอกาสที่ผมจะพลาดสูงมากๆ โอเค นี่นะ บระ เป็นไปได้อย่างไร อุ้ย โอเค ขวาน ขวาน เออ เอาขวานมา เอาขวานมา ต่อย ต่อย เอ้ย เป็นเกมที่แอบใช้สมาธิมากๆนะฮะ เป็นเกมต่อสู้ที่ใช้สมาธิค่อนข้างแบบ พอสมควรเลย เอาเมาส์ออกไปก่อน โอเค ปึ๊บ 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 นี่แน่ เป็นไง ความผิดพลาดมักจะทำให้เราเรียนรู้นะครับ นี่ เรียบร้อยฮะ เฮ้ย หลังจากที่เราหัวร้อนมาจาก ตาที่แล้ว เอ้ย คลิปที่แล้ว ไม่ ตอนที่แล้วค่อนข้างสูงนะครับ แต่ตานี้ เราผ่านไปค่อนข้างเร็วกว่าเดิมครับ ขอบคุณสำหรับไม้เบสบอลนะฮะ นี่แน่ นี่แน่ ไป เฮ้ย เอาใหม่สักครั้งจะเป็นไรไป <laughs> มา นี่แน่ เอ้ย โอเคครับ ไม่เป็นไร อย่างน้อยเรามาโดนอันสุดท้ายก็ ก็ไม่เป็นไรก็ยังดี โอเค ไปด่านเก้ากันเลย อันนี้เราอยู่บนดาดฟ้านะครับ ฝนตกด้วย แล้วก็เสียงนาฬิกาในห้องผมดังนะฮะ สุดยอดเลย โอ๊ย ฟ้าผ่าด้วยนะ เอ้ย นี่แน่ ทำไมตานี้ดูผมประมาททุย ทำไมตานี้ผมดูประมาทแปลกๆนะฮะ ลิ้นพัน <laughs> ค่อยๆคิดนะ อย่างที่บอกไปเป็นเกมต่อสู้ที่ต้องใช้สมาธิค่อนข้าง พอสมควรเลยนะฮะ มา มาใกล้ ขออีกที เออ เดี๋ยวมี ร่อน อืม เหมือนตานี้ผมจะประมาทจริงๆนั่นแหละ ไอ หมาบ้า <laughs> มานี่ ไอหนังหมา นี่แน่ ผมไม่ชอบไอตัว ที่มีกรงจักรติดอยู่เลย <laughs> มันชอบขยับไปขยับมา หวัดดีหมาน้อย นี่แน่ หนังหมา เออ ชอบไอตัวกลมๆเนี่ยแหละ คอมโบมันๆเลยฮะ อีกสามตัวสุดท้ายน่าจะเป็นไอ้เจ้าหนังหมานี่หมดเลยนะครับ คิดว่า โอเค ปึ๊บ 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 นี่แน่ อีกอันหนึ่งมา โอ้ my god บอสเลยเหรอ โอเค เราต้องใช้สมาธิมากๆ ผมอาจจะพูดน้อยลงนะครับ เป็นคนหนึ่งที่ <laughs> ต้องใช้สมาธิสูงมาก ถ้าแพ้นี่ผมน่าจะเลิกเล่นนะฮะ กรีดร้อง นี่แน่ เรียบร้อย ต่อยอีกทีได้ไหมแถม <laughs> โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าอาคารอะไรสักอย่าง จบแล้วเหรอ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ จากธาตุไฟเป็นน้ำแข็งนะฮะ โอเค จบแล้วนะครับ และด่านสิบล่ะ อ๋อ ด่าน X น่าจะเป็นด่านที่แบบเล่นแค่ไหนก็ได้สะสมคะแนนละมั้งครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูหน่อยแล้วกัน นะ Level X เล่นเท่าไหร่ได้เท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่นะฮะ นี่ นี่ ด้านขวา สงสัยจะประมาทไปนิดนึง <laughs> อ่ะ ยังไงเราก็มาถึงนะครับ ด่านสุดท้ายแล้วนะฮะ ถ้าใครอยากมาเล่นนะครับ ก็มาเล่นกันได้นะครับ สำหรับ We Bare Bears เอ่อ Polar Force นะฮะ ก็สนุกพอสมควรเลยนะครับ เป็นเกมต่อสู้ที่ต้อง ที่ต้องใช้สมาธิพอสมควรนะฮะ เพราะเราต้องคอยกดระหว่างซ้ายขวานะครับ ถึงมันจะดูง่าย แต่ว่าบางทีถ้าเราหลุดสมาธิเราอาจจะแพ้ได้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ Polar Force นะฮะ เออ คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรเกี่ยวกับอะไรก็ต้องขอฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ รักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมและก็ Polar Bear นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ